สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยจ้า วันนี้ตอนนี้เรากำลังเอาต้นกล้วยไปให้แม่โมนะคะนี่ กำลังเดินทางมาจ้า เราไม่ได้ทอดทิ้งแม่โมนะคะ เราดูแลอย่างเต็มที่เหมือนกันนะคะ ก็มีคนมานอนเฝ้าอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางมา หาแม่โมแล้วก็เอาผลไม้ให้กินนะคะ ที่แม่ๆออเดอร์ให้นะคะนี่ ลงทางไหน เบรกเบรกเบรกลงเร็วลงเร็วลงเร็วค่ะนี่ ลงได้บ่ข่อยลงบ่ให้ข่อยลงก่อนกระเบรกว่ะ อันนี้บ่เบรกให้กันลงเนาะ ไป เดี๋ยวเรามาดูแม่โมกันนะคะนี่ อุ้ยอุ้ยไพ่ป๋องตีนี้ไพ่หยังนี่ คู่กัน ไพ่ออมสินติตัวนี้ ซื้อไพ่หยังดอกค่ะนี่คู่กันกับพี่ไพ่ออมสินไหมคะ โอ้ไปเบิ่งนมแม่โมมึงเจ้าเอ้ยนมขัดอีกไปจับเบิ่ง เป็นจังไหนโอ้ยคิดฮอดนะโมบ่ครับ
จ้า
ถึงนะโมไหม
จ้าก่อนจ้าก่อน
ห้องบ่ห้องบ่อาจารย์อาผู้อาผู้ไหม โอ้ไปเบิ่งน้ำนมมึงเจ้า นมไข่แห้งอีหลีตัว
เอา
เฮาเฮา นี่ค่ะ นมแม่โมนะคะ ตึงมากเลย แต่ก่อนน้ำโมกินก็ นมไม่ตึงนะคะ นี่ค่ะ นมตึงแห้งค่ะ เหมือนนางเจ็บๆนะคะนี่ นมตึง ปวดนะคะ ถ้าเป็นคนนะคะ ต้องขออนุญาตนะคะแม่ๆถ้าเป็นคนนี้โอ้โหปวดเหมือนมีไข้เลยนะคะนี่ มาเก็บขยะแม่โม่กันค่ะนี่ ก็ฝาก พ่อควานพ่อพายออมสินนะคะ ดูแลแล้วก็คุณตามานอนเฝ้าตอนกลางคืนนะคะนี่ เดี๋ยวพอคุณทำความสะอาดก่อนจะค่อยเอาอันนั้นให้ผลไม้ให้กิน ผลไม้มีมันเจียวค่ะมื้อนี้ ตูดมีเพื่อนอยู่นะคะแม่โม อาจจะมีฝนนะคะนี่ อีกไม่นานอีกไม่นานแม่โมก็จะได้ไปอยู่บ้านกับน้ำโมนะคะนี่ อีกบ่โดนอดใจอีกก่อนให้น้ำโมเศร้าห้องก่อนแม่โมบ่ห้องค่ะ จะเจ็บนม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบ้านพ่อไพออมสินนะคะ ให้แม่โมมาพักพิงนะคะนี่ ดูป่านี้อุดมสมบูรณ์นะคะร่มไม้เย็นสบายนะคะนี่ นี่ผู้บ่าวรอๆน้ำโยนให้ผู้บ่าวน้ำแน่นั่น โอ้ยบกล้าโยนแล้วค่ะนี่ ผู้บ่าวกับรอแห้งค่ะนี่
แกงสุเล็ก
โอ้ นี่ค่ะ โอ้ยเมืองค่ะนี่ โอ้บีบจ้วก โอ้บีบออกบีบออกเออจังเพิ่นสิบ่เจ็บ โอ้ดูน้ำนมแม่โมเยอะนะ เต้าตึงมากเลยนางอาจจะเจ็บนะคะนี่ อย่าห่องเด้ออย่าห่องแม่โมนะโมคิดหอดคือเก่านั่นแหละ เดี๋ยวนะโมเสาห่องก็ค่อยไปอยู่กับนะโม แม่โมที่แท้จริงนางก็ไม่ได้นิสัยหนูร้ายนะคะ แต่ว่านางห่วงลูกมากนะคะนี่ เฮ้ย นางมีนิสัยดีนะคะนี่
เอา
ทนเอาเด้อ บอกให้นะโมอย่าห้องหาแม่เดี๋ยวแม่ก็สิไปหาคือเก่า สงสารแม่โมดิน้ำนมนี่เต้าตึงมากเลยค่ะนี่ เหมือนตอนคลอดน้ำโมเลยนะคะนี่ เดี๋ยวพอทำความสะอาดก่อน แล้วค่อยกินผลไม้ โอ้ย น่าสงสารแม่โมเลยค่ะนี่ เต้าตึงมาก แม่แม่ได้ยินแต่คุณตาบอกว่า เต้านมตึงแห้งมาเบิ่งอีหลีตึงแห้งอีหลีค่ะนี่ เหมือนนางจะปวดเจ็บนะคะนี่ ดูค่ะ อดใจเอาแม่โมอดใจเอา อีกบ่โดนอีกบ่โดน นี่จ้าเราก็ได้ผลไม้มาให้แม่โมกินด้วยนะคะนี่ เราก็ดูแลอย่างเต็มที่นะคะนี่ ให้นางกินแบบสุขสบายเหมือนน้องนโมนะคะนี่นโมได้กินแม่ก็ได้กินด้วยค่ะ แม่โมมองอีกบ่ได้อยู่กับนโมคือโตสูงขึ้นค่ะนี่ นางตัวสูงขึ้นเยอะนะคะนี่ กินก็บ่ค่อยแซ่บ <laughs> แต่ว่านอนหลับดีค่ะแม่โม กินอร่อยนอนหลับดีนะคะ นางไม่ลองนะคะ ลองก็เป็นบางครั้งค่ะ ไม่เหมือนนโม แต่นโมนี้เรามองหาเพื่อนไม่เจอ แต่แม่โมมีเพื่อนนะคะนี่ มีเพื่อนอยู่ก็ไม่ค่อยลองนะคะนี่ คิดฮอดลูกชายบ่แม่โม คิดฮอดลูกชายเจ้าบ่ หึคิดถึงลูกชายไหม ดูแววตานางยังเป็นห่วงลูกชายอยู่นะคะนี่ ห่วงก็ห่วง คิดถึงก็คิดถึงแต่ทำยังไง ถึงกาลเวลาเลยนะคะ ที่ให้น้องนโมได้ แยกกับแม่นะคะนี่ เดี๋ยวก็หากันเหมือนเดิมมึงค่ะนี่โอ้ยบึง สงสารแต่เต่าคุณนายแหละค่ะนี่ ดูน้ำนมไหล เจ็บ
เอา
เจ็บอาจสีเจียวเสียวอยู่ค่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้นะคะนี่ อันนี้ก็เต้าตึงมากเลยค่ะ ให้นะโมเศร้าห้องก่อนเดี๋ยวสิพามาหาดอกเดี๋ยวสิเอาไปหาลูกชายดอกแม่โม คิดถึงตอนนั้นนะคะ นางจะรู้สึกยังไงกับลูกชายเนาะ แต่ดูแววตานางยังเศร้าสร้อย <laughs> เป็นห่วงลูกชาย ลูกชายหัวเกี่ยวหัวเหวนนโมเร่งทำนองให้นโมเด้อนโมสิได้มีหมู่ เสียบเสียบ กินกินหลายๆกินเลยไม่แห้ง บอกนโมแล้วว่ามาหาแม่นโมรู้แล้วนะว่าแม่เขียวมาหาแม่นโมก็จะเริ่ม ร้องห่างๆแล้วแม่โมอย่าเป็นห่วงเด้อ แม่เขียวสิดูแลเอง พ่อคุณก็ดูแลเต็มที่เด้อแม่โม ดูแลทั้งนโมเด้อแล้วก็ดูแลทั้งแม่โมนะคะ คุณตากับซอยกันดูแลค่ะ ยังรักกันเหมือนเดิมนะคะ เป็นห่วงเจ้าคือกันบ่แม่นเป็นห่วงแต่นโมได้เป็นห่วงแม่โมคือกันค่ะ โอ้ยเสียบเสียบกินกิน ยังอยู่ข้าวหลามไว้เดี๋ยวมาให้กินเดี๋ยวข้าวหลามให้กินก่อนนโมก็ได้กินข้าวหลามแม่โมก็ได้กินคือกันค่ะนี่ กินด้วยกันนะคะ แม่ลูกเขา แม่โมกินทั้งลำเลย แม่โมอ่ะ
จ้าเร็ว
สวัสดีจ้าก่อนจ้าขอบคุณแม่แม่ก่อนเร็วขอบคุณค่ะอ่ะผู้ก่อนอ่ะผู้ นี่นโมได้กินนะกับบ่ลืมแม่โมดี แซ่บบ่ แซ่บ เอาอีก เอานี่ อาผู้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน อาผู้ อาผู้ก่อน อาผู้ อาผู้กันเร็วเร็วเร็ว อ่ะนี่ งอนแล้ว งอนแล้ว อาผู้ อาผู้ อาทุจ้า ทุจ้า จ้า แม่โมวะ ขอให้แม่ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ แม่โมวะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉัน ฉันดูแลตัวเองแล้วค่ะ ขอให้แม่ดูแลลูกชายฉันเป็นอย่างดี แค่นี้ฉันก็สุขใจแล้ว แม่โมกะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า